โอเคนะครับกลับมากับ outlast ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาต่อให้จบกันเลยดีกว่านะครับ เปิดประตูนะครับ อ่าโอเคเปิดไม่ได้นะครับเราเดินค่อยๆเช็คไปทีละห้องเลยนะครับ เราก็ต้องรีบๆเดินด้วยนะครับ <laughs> อ่ะเฮ้ยห้องนี้เปิดได้โอเคครับห้องนี้เป็นห้องครัวใช่ไหมฮะห้องนี้เปิดได้หรือเปล่า อ่าตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับรั้วตรงนี้เปิดไม่ได้โอเคเราเข้าไปห้องครัวนะครับ นะแป๊บนึง โอเคนะครับ อ่ะเข้ามาห้องครัวข้างในมีอะไรรู้สึกว่าข้างในจะมีอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดินรอบๆห้องครัวก่อนนะครับเสียงมันดังนะครับขออนุญาตฮะ โอเคอาจจะเบาไปหรืออะไรไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อตั้งไว้เนี่ยเพราะว่าคลิปที่แล้วนั้นมันเสียงเสียงตัว game นี่ดังมากฮะ โอเค ข้างหน้าเป็นใคร ข้างหน้าข้างหน้าเป็นอย่างว่าอ๋อข้างหน้าเป็นคนนะครับโอเคเป็นคนยืนอยู่ตอนนี้เราก็ขออนุญาตนะครับอาจจะแบบส่ายจอแล้วให้ดูมึนไปหน่อยนะครับเพราะว่ารีบต้องรีบใช้นะครับเปลืองถ่านนะครับ ถ่านมีเท่านี้ก็จริงนะครับแต่แบบมันก็เปลืองเหมือนกัน นะครับโอ้ฟ้าผ่าด้วยยอดเลยโจดไม่มีความน่ากลัวเลย คุย อ้าวยืนเฉยๆไป อ้าวพี่แกเขาไม่สนใจเลยฮะ โอเคเป็นว่าเราเดินมาทางนี้ต่อเลยครับ ปล่อยให้เขายืนอยู่คนเดียวตามลำพังนะครับ อ๋อนั่นไงกูว่าแล้ว เปิดไม่ได้แล้วมันมันเปิดไม่ได้อะ ทำไงเนี่ย เฮ้ย ทาน มีวอลด้วยเอาวอลมาใช้ได้เปล่า อืมทางไหนเนี่ย หรือว่าต้องปีนขึ้น ต้องปีนขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงประตูประตู เห็นอยู่นี่ทางประตูครับเปิดออกมา ปิดด้วยครับอ่าเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย โอเคตอนนี้มีทางซ้ายขวานะครับเรามาดูทางขวาก่อนทางขวาไม่มีอะไรนะครับโล่งครับเป็นแจกันออกมากับต้นไม้มาทางนี้ทางนี้ก็โล่งเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะมามาทำไมนะครับเราต้องรีบๆถ่ายรีบจบนะครับ ที่ผมรีบรีบเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ อะไรอะทำไมอะสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าอ่ะเฮ้ยทำไมมือเป็นอย่างนั้นนะ นะครับต้องรีบๆนะครับเนื่องจากว่ามีหลายๆคลิปนะครับที่ผมต้องมานั่งตัด ตัดออกบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันแบบคือมันยาวเกินนะครับต้องเข้าใจหน่อยนะครับเอาคนนี้สวดมนต์สวดมนต์ที่เตียงโอเค ไม่มีนะเปิดมาฟึบ ไม่มีอะไรนะตรงนี้เปิดได้ไหมตรงนี้ไม่น่าเปิดได้ อ่าเปิดไม่ได้จริงด้วย ตรงไหนไม่คลิกเมาส์แล้วคลิกไปเลยนะครับคลิกปึ๊ดอ่าตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วครับสิ่งความกลัวคืออะไรฮะ เดี๋ยวเราขอปิดก่อน อ่า ปิดไว้ก่อนครับอ่าเหลือห้องกลางไว้พอเราวิ่งมาเจออะไรอย่างเงี้ยวิ่งมานะครับแล้วก็จะได้แอบได้นะครับ อุ้ย นายขออนุญาตนะ เราเดินมาเผื่อเจอถ่านไฟฉายนะ เราเปิดไว้เลยนะครับในห้องจะได้รู้ว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไร นะครับห้องข้างนี้เป็นคน คนนั่งอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องนั่งสวดมนต์กันนะครับ อุ้ยตกใจ <laughs> ขอโทษนะครับรู้สึกว่าผมจะเปิดทอล์กไว้นะครับก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เปิดกาลิน่าแหละเอาง่ายๆนะครับ ลืมออกมาจากห้องพวกพี่เขา นะครับต้องขออนุญาต โอเคถ่านถ่านยังใช้ได้อยู่นะครับยังร้องกุลิศกุลิศอยู่ กุลิศแต่ว่าแสงในอันนี้จะลดลงเรื่อยๆนะครับโอเคเราเก็บมาเก็บอย่างเดียวครับหน้าที่เราคือเก็บนะครับแต่ไม่อ่านนะฮะ อะไรอะทานโอเคครับสิบก้อน reload ครับ reload โอเคนะครับแล้วก็รีบไปนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวฮะ พยายามไม่อยากให้คลิปยาวมากนะครับ ทำไมทางนี้ไปไม่ได้อะ อืมเดี๋ยวทำไงดี รู้สึกว่าผมจะเดินดูทุกห้องแล้วนะ แล้วทุกห้องไม่มีทางให้ไปไหนเลยนะ นะครับขอเดินวนเดินทวนอีกทีหนึ่งนะครับว่าตรงไหนมีทางหรือไม่มีอ๋อนี่ไงมีมีมี โอเคคือผมไม่ได้ดูเองนะครับขอประทานโทษนะ อ่าเราข้ามไปห้องฝั่งซ้ายฮะ ไปเรื่อยครับ อย่าหยุดฮะ เห็นเขาบอกว่ามีตัว ดี แอล ซี ออกมาแล้วตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมยังเล่นตัวธรรมดาอยู่นะครับ ก็ลอง อัปเดตช้าไปนิดนึงแต่ว่าเพื่อที่ว่าผมจะได้เล่นก่อนสองแสนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ก่อนกี่แสนนะก่อนจะเพิ่มมาอีกแสนนึงประมาณสี่แสนนะครับ ก็หมดอ่ามัน อุ้ย ยินยินทำไมอ่ะ เดี๋ยวแล้วขออนุญาตกล้องลงนะครับ นะดูดูดูจวยดูจวยครับตื่นสิบแปดบวกครับ <laughs> จวยหรือภูเขา วอลเลเดอร์อ้าวบาทหลวงท่านทำอะไรฮะ
My Job,
ไม่จบ
you alone shall escape the Delver. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And, and here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be
อืมที่ที่ผมเนี่ยนี่ผมอ่านอยู่นะครับ อืม โอ้บาทหลวง น่ากลัววะนะครับเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้ถ่ายเอาไว้เพราะว่าให้คน คือพวกเนี้ย คือยังไงเหมือนเขาเป็นคนถวายตัวให้เทพเจ้าเพื่อที่ว่า เหมือนพวกเนี้ยเขาจะเชื่อเรื่องเทพเจ้านะครับมากกว่าเชื่อเชื่อเรื่องที่แบบภูตผีปีศาจนะครับ เขาเลยให้เราถ่ายไว้เพื่อที่ว่าให้เรา คือเหมือน จะให้เราถ่ายเก็บไว้เพื่ออ่าอ่าเพื่อไปเผยแพร่คนเห็นนะครับ โอเคขอไปขอไปนะก็อาจจะแปลถูกแปลผิดด้วยนะครับขอไปนะครับขออนุญาตฮะไปฮะ พ่อ สงสารบาทหลวงว่ะ สงสารพ่อสงสารพ่อ เขาบอก คือยังไงอ่ะเขายอมถวายตัวคือยังไงวะยอมบูชานะครับบอกว่าให้วอลเลเดอร์หรืออะไรของเขาเนี่ย เขียวแม่งมาแล้ว หนึ่งในร้อยเดาที่ห้องไหนเข้าไปแล้วครับ <laughs> มาอีกแล้วเนี่ยเห็นตลอดทุกทุกฉากทุกตอนเออนะครับอาจจะมีตัดตอนยาวมั่งหรือว่าตัดเป็น part สอง part สาม part สี่หนึ่งทับแปดทับเก้าทับสิบทับสิบสองอะไรก็ว่าไปนะครับ ออกมาป่าวะมันจะเข้ามาไหมเนี่ยจะเข้าหรือจะออก อุ้ย โอ้ยพังห้องนี้แกฮะ มันเหมือนแบบมันรู้ดีมากนะพวก เอ ไอ อะแบบคิดจะพังก็พังเข้าไปดูนะครับ ทำไงดีวะแล้วเราจะไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ห้องไหนวะห้องนี้เปล่า เราอยู่เงียบๆไปก่อนนะครับ อืม อ่ายอมก็ได้ยอมหลาย part ก็ได้แต่อย่าให้ได้เต็มนะ <laughs> ตอนนี้ live ได้ได้ อ่าได้ดีผมเหลือประมาณสัก สี่สิบสี่กว่านะครับนั่นไงแม่งกูบอกแล้วมึงพังทุกห้องกะพังทุกห้องนะครับไอเนี่ย เออไปเหลือสี่สิบสี่กิกะไบต์นะครับ เหลือสี่สิบสี่กิกเนี่ย จะนานไม่นานก็สุดแล้วแต่ว่า ข้างๆ ได้ยินเสียงมาจากทางซ้ายฮะ อย่ามองมานะ มันไม่มีอะไร ไปแล้วครับจังหวะนี้วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยปิดไปปิดไป อ่าถ่วงเวลาไว้หน่อยก็ยังดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ทำไงดีมาอยู่ห้องที่มันไม่ค่อยมีอะไรเฮ้ยโอ้โหมันเดินดูมันเดินเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะ มันเดินไต่ขอบเข้ามาเลยอะ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหอยู่ข้างหลังเสียวตูดที่หายเลย โอ้โหดูมันเดินดิแม่งเดินลัดออกออกเลย เออเออตายในงานนี้กูเฮีย เฮียเฮียแล้ว เฮียแล้ว อ้าวเฮียแล้วเฮียจริงด้วยไม่ไม่โนโคเดว่าเฮีย holy shit ไปแล้วครับ ขอทางไปฮะ ทำไงเนี่ยไปแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นแล้วครับโอ้ยรอด ควายกาก ทำอะไรไม่ได้อะบอกแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ อืมแล้วทางไหนต่อเนี่ย คลิกปิ๊บอ่าอ๋อไขกุญแจ ลงหรือขึ้นลงอีกเหรอยังจะลงมาอีกเหรอเนี่ยโอ้ยตายเหอะจอร์จ เฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปเถอะแค่นี้หลักฐานก็เพียงพอแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋ออย่าบอกนะลิฟต์ล่วงลิฟต์ล่วงรู้เรื่อง โอ้ยกระตุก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 อีกครับท่านผู้ชมฮะ frame rate ตกครับ จะมีช่วง frame rate ตกนี่เยอะมากครับ โดยเฉพาะบางฉากนะฮะ โอเค เปิดประตูนะครับโอ้โหห้องนี้ คัดเลยครับเดี๋ยวให้ไปถ่ายอีกเนี่ยถ่ายยาวแน่นอนเนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ